แบ่งความรัก
ไม่ได้ใช่
อันนี้เราอะ
เห็นแต่
งัดจนโคนเล็บเสีย
อันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ผมคือ
เป็นน้องของพ่อ
เพราะเราคันไง
อันนี้คือญาติพี่น้อง
ผู้หญิงคนไหนใครวะที่อยู่ตรงข้ามบ้าน
อันนี้เราไม่เจ็บ
ไม่ครับ
ผู้หญิงคนที่อยู่น้องเดินอยู่
อ๋ออันเป็นพี่คนนี้ไง คนนี้ใช่ไหม ไอ้จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ
ใช่จ้ะ
ก็เป็นน้องของพ่อ พ่อมันเป็นน้องของพ่อพ่อคนหนึ่ง
บ้านอยู่ตรงข้าม
อ่านั่นแหละเป็นน้องของพ่อเจ
ทำงานอยู่คนเดียว
น่าเรียนจบมั้ง
เคยเห็น
ไม่รู้กันไปไหนต่อ
ตอนเด็กๆเคยเห็นอยู่
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
อันนี้ก็รู้จักใช่ไหมเคยเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนู้นที่เราไปเจอทักกันมา นี่ลูกชาย
มันเป็นลม
ทำบุญ อันนี้ลูกชายนะ
ลม
เราอะงัดจนเล็บมันหายไปหมดเลย
นี่ลูกชาย รุ่นเดียวรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
อันเนี้ย เป็นพี่ชายของ พ่อเจิม พ่อเขาหล่อนะพ่อเขาตาทวดเขาหล่อ ลูกหลานหน้าตาดี อันนี้ก็ไอ้ปั๊บเนี่ย คนละห้อง
อืม
เอาแป้งให้ใช้ไม่ไหนห้าร้อย
เจ็บไหมใช่ไหม
อืม
ลึกค่ะ อาจจะมิดด้าม ขออภัยนะที่บอกว่าอาจจะมิดด้าม
ภาพเชิงเราแล้ว
ออกไปจริง
อือหือ ดู หนังจ้าหนัง หนังล้วนๆค่ะ
จะเป็นเจ้าภาพสวดที่ทำ ชื่องานแล้ว สองงานแล้ว
แหม เห็นจับมือกันแล้วอิจฉาจัง
เป็นเจ้าภาพกันห้าร้อย
ดู
เก่ง
ห้าร้อยเนี่ยนะ
ฮะ
เก่ง
ได้
นี่คือหนังนะคะ ที่ทำให้หนูปวดเนี่ย
ห้าร้อยพอ
ไอ้ก้อนสีขาว
อืม
นะ
แล้วแต่ที่บ้านแม่ คนละที่เสีย เดี๋ยวเราเราเราจะ
โอเค เป็นเลย
แต่ว่าเป็นชุด
มันออกแล้วใช่ไหม
เป็นชุดที่ส่วนที่ทำแล้ว
ออกแล้วค่ะ
เออ
อืม
ใส่
แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งนะมันแข็งมาก
เออ
ไม่
เอาละ
อ่ะ โล่งยัง
ไม่ต้องพิมพ์ไปหรอกแค่ห้าร้อยเฉยพอ
ครับผม
ไม่ต้องใหญ่
อืม หนัง
ห้าร้อย
ดูแล้ว
พิมพ์
ไม่เป็นไรส่วนที่ทำเขาจะอ่านรายชื่อ
พี่เอาทิชชู่มา อ่ะ เอาไม่ต้องละ
ลงมาเลย โอเคเดี๋ยวอ้วนให้แต่งกันก่อน
แล้วการไปไหม ฮะ
เอา
การเผาอีกไปไหม
ไม่ได้ไปนะบอกแม่แล้วลาไม่ได้
สื่อสารก็
หมดไหม หนู
ปวดแผล
แล้วถ้าเล็บเราเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เรางดลง ลงสระลงลายเลยแหละ
ครับ
ก้อนหนึ่งโล่งแล้ว หนัง
ห้าร้อยห้าร้อยสี่ร้อย
โล่งไหม
เป็นห้าร้อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวส่งให้แม่จอ คนไทยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเนื้อหนูก็จะยุบ พี่เอื้อมจะบอกนะ อันนี้เกิดจากการก็คือหนูเราอะ เจ็บตรงซอกเล็บ เราตัดเล็บ พอเราตัดเล็บออกไปแล้วอะพื้นที่อะมันเป็นช่องว่างอยู่ น้ำมันก็เลยเข้าไปขัง พอเข้าไปขัง มันก็จะทำให้ เนื้อของเราอะเน่า ที่มันเป็นก้อนสีขาวอะ
อ่า
พอมันแห้งเสร็จเวลากดปุ๊บน้องจะรู้สึกมันมีเป็นไตๆน้องก็เข้าใจว่าเป็นเล็บ น้องก็ตัดตัดตัด น้องแงะจนเล็บมันเป็นคลื่นหมดละ อันนี้พี่เอื้อมเคลียร์เล็บหนูที่เป็นคลื่นหายละ แล้วเดี๋ยวหนูพอแผลหายเสร็จหนูก็ใส่วิก เอาวิกยัดใส่เข้าไปในซอกอะปิดอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเนื้อตรงเนี้ยก็จะปกติ